พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งตรงกับวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประธานนางฮาลิมะยาขอบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์สิงคโปร์ในโอกาสวันชาติสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้ามีความยินดีขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีอย่างจริงใจเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความเจริญก้าวหน้าของประชาชนและความพัฒนาถาวรยิ่งขึ้นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมายาวนานระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสองซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกันจะยังคงเจริญรุดหน้าต่อไป และจะเป็นปัจจัยสำคัญในการร่วมมือกันในกิจการทุกๆด้านอันจะนำไปสู่ความก้าวหน้ารุ่งเรืองแก่ทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว